ก็ว่าไข่หั้นแหละ
ไข่
แม่น
โอ้ เออๆๆเป็นจั่งใดไปเบิ่งที่เพิ่นน่ะไปเบิ่งมาแล้วความรู้สึกเป็นแนวใด
โอ้ มันไกล
มันไกล
ไกลเติบนะ
โอ้ อือๆมันไกลเติบ
แม่น
อืมๆแต่ว่ามักนี่มักอยู่
มักอยู่
แต่ว่าหากมันไกล
แม่น
โอ้ มันไกลกับบ้านเกิดนี่บ่หรือว่าแนวใด
บ่แต่ว่ามันไกลนะ ทางพู้นก็บ่รู้จักคน
อืม อื
แต่ว่าทางพี้มันใกล้คน
ม ทางมักนี่มักอยู่
แม่น
หากที่ไกล
แม่น
อืมแต่ว่าตัวนี้นี่มักบ่ซะตัวที่ไปเบิ่งมื้อนะ
ก็มักอยู่
ระหว่างตัวนี้กับตัวนั้นเจ้ามักตัวใดกว่ากัน
ก็
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าหลังจากมาแต่พาบ่าวสิงห์ไปเบิ่งที่ดินพี่น้องเอ้ย อ่ามาฮอดกระต๊อบน้อยแล้วคือเก่า อ่าไปถามเราไปเบิ่ง เราก็ตัดสินใจว่าเลือกเอาทางนี้ว่าซั่นทางพุ่นมันอยู่ไกลแล้วว่า อ่าที่เราเลือกอยู่พี่เหตุผลของเราคือคือมันอยู่ใกล้ สะดวกสบายแบบเราคุ้นเคยกับสถานที่เราเคยอยู่เคยเช่า ไปอยู่พุ่นไกลเราบ่รู้จักไผเราว่าแต่ว่าที่อยู่พุ่นน่ะกว้างเด้พี่น้องเอ้ย สามสิบคูณสามสิบเนาะแต่สะบุญเห็นสะบุญก็ยังคิดมัก อ่าราคามันก็ห้าหมื่นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโอเค เพราะว่าหาซื้อไสบ่ได้ได้ที่ซ้ำนะแต่อยู่บ้านสะบุญเองนี่คันกว้างขนาดนั้นนี่ เป็นแสนอ่าอยู่บ้านสะบุญเองเนาะ อันนี้เพิ่นว่าห้าหมื่นแล้วก็มีเสาไฟอยู่ใกล้อีกสะดวกสบายอ่า ไปเห็นแล้วก็คักอยู่แต่ว่าทางบ่าวสิงห์เราเลือกอยู่ทางนี้แล้วว่า อ่ามันใกล้กับบ้าน เกิดของเราเราว่าอยู่พุ่นบัดบ่รู้จักไผ ได้ของไปขายก็บ่ฮู้บ่อนขายแล้วว่าเนาะอ่าเดี๋ยวสะบุญสิเข้าไปถามความรู้สึกของทางบ่าวสิงห์ก่อนอ่าหลังจากมาแต่เบิ่งที่ดินแล้วอ่าเราสิรู้สึกจั่งใดแหน่พี่น้องเอ้ยไปนำกันกินนี่ก็หลายคู่หลายคนโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกได้อพี่น้องว้าเจ้า มืดฟ้าสนาฝนมาอีกแล้ว มืดกับแดดปนกันเด้อบาดนี้โอ้ ว้าเจ้า คักๆๆแล้วบาดนี้โอ้ โยดลงมาอีกแล้วฝนพี่น้องเอ้ยสะออนแต่ป่าอ้อยแล้วนั่นแหละไปสิย่างเข้าไปหาไล่กัน ว่าเรารู้สึกจั่งใดเราไปเห็นที่อะนะ กว้างได้ไสจะว่าเรานอนพักแล้วบ่จัก อ่า ใส่บ่สิงเฮ็ดหยัง ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วว่าสิงเอ้ย โอ้ยนะ โอ้ฝนตกแล้วว่าสิงเอ้ย ดีโทรมาฮอดเนาะเอาสบายดีเด้อ โดยเป็นจังไดกินแล้วข้าวง่ายนะ
อืม
กินแล้ว ยัง โอ
อืม้
ได้ยังกินง่ายมื้อนี้
อ๋อไข่หั้นแหล้ว
ไข่
แม่น
โอ้ โอเค เป็นจังไดไปเบิ่งที่พื้นนะไปเบิ่งมาแล้วความรู้สึกเป็นจังได
โอ้มันไกล
มันไกล
ไกลเติบนะ
โอ้ มันไกลเติบ
แม่น
อืมแต่ว่ามักนี่มักอยู่
มักอยู่
แต่ว่าหากมันไกล
แม่น
โอ้ มันไกลกับบ้านเกิดนี่บ่หรือว่าแนวใด
อ๋อแต่ว่ามันไกลนะ ทางพู้นก็บ่รู้จักคน
อืม อื
แต่ว่าทางพี้มันใกล้คน
ม ทางมักนี่มักอยู่
แม่น
หากที่ไกล
แม่น
อืมแต่ว่าตัวนี้นี่มักบ่ซะตัวที่ไปเบิ่งมื้อนะ
ก็มักอยู่
ระหว่างตัวนี้กับตัวนั้นเจ้ามักตัวใดกว่ากัน
ก็ตัวพี่นะ
ผมมักตัวนี้กว่า
แม่นเพราะว่าตัวนี้มันใกล้นะ
อ๋อ อืม ก็เลยเลือกอยู่พี่หน่อยก็อย่ามัน
แม่น แม่น
อืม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  อ่ะเราตัดสินใจเลือกทางนี้แล้วว่ะเนาะ
แม่นแล้ว
โดยอ่ะอยู่ที่เราเลยพี่น้องเอ้ยเรามักหม้องใดก็บ่งนั่นแหละเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ยังเงินยังบ่ทันได้พออยู่อืม ก็นอนคิดใหม่ก็ได้ถ้าว่าคิดคักๆฮอดมื้อมันแหละก็จึงตัดสินใจอีกเนาะ
แม่น
อืม ทั้งเทื่อนอนกลางคืนมาโอ้เอาตัวนั้นออกมันหลายก็มี <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นะเราตัดสินใจเราเลือกทางนี้เราว่า แต่ก็ดีใจนำเราที่มีหมู่ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็น มันก็ต่างกับแต่ก่อนแน่เนาะแต่กี้ ข้าวสิกินก็บ่มีนะว่าจริงเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่าแน่ ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วย เจ้าก็นึ่งข้าวคู่มื้อบ่
ก็
บ่ได้นึ่ง
บ่หนึ่ง
เออมื้อนี้น่ะหุงเอาเนาะ
หุง
อืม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  ฝนตกเลยเด้นะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ตัดสินใจแล้วว่าเลือกพี่เนาะ
แม่น
อืม อยู่พุ่นก็คักอยู่พี่น้องเอ้ยคือเราเว้าหั่นแหละแต่ว่า มันไกลกับบ่อนเรา อยู่พี่ได้หยังก็เข้าไปขายบ้านหนองสะพังบ่
แม่นแม่น
โอ้แบบไปเลาะขายบ่บ่สิงหรือว่าไปส่งให้เขา
ก็ไปเลาะขายเพราะว่าผู้ใด หาซื้อก็ขายหั้นนะ
อา อาๆๆเคยหาขายเขาก็ซื้อช่วย
แม่น
อืม ปีนี้ยังบ่ได้ขายหยังเด้อปีนี้เนาะ
ยังยัง
อืมคันหาเฮ็ดได้ก็เข้าไปขายแบบนี้บ่
ก็ ไปหาเห็ดก็พวกเห็ดปวก
โอ้
ไปเอาเห็ดปวกทางพู้นน่ะ
เออเห็ดปวกออกอยู่ใดเดี๋ยวนี้ก็ได้บ่อนเจ้าเคยเอาเจ้าไปจอบเด้อมื้ออื่นเช้า หรือว่าตอนแลงก็ได้เจ้าสุบลูกบ่จัก อ่าคันได้หลายมาไว้เด้อสิซื้อซอยเด้อ
แม่นๆ
อืมอืมๆๆๆเจ้าก็แกงเป็นอยู่บ่เห็ดปวกแม่นหยังอีกอย่างก็ได้
ก็บ่ได้แกงนะ
อ๋อเอ้าเจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าเฮ็ดหยังกินซะหลักๆนี่เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นี่กินแบบใดคันได้เฮ็ดมาเจ้าเฮ็ดได้ใดซะกินกิไปขาย
ก็ผู้ใดถามซื้อก็ขาย
เออ
สามถุงสี่ถุงถุงหิ้วใหญ่น่ะ
โอ้แล้วก็ขาย
แม่น
มักบ่รู้ราคาเว้าอีก
ก็
รู้อยู่บ่ราคาเว้าก็ได้
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เพิ่นสิให้
แม่น
อ้าวช่างว่าแท้บัดนี้อืมอืมได้มาก็แกงกินแล้วบัดนี้หม้อก็มีแหละเครื่องคอกเครื่องครัวก็มีแล้วบ่ครกสากเพิ่นซื้อมาให้แล้วบ่มีครบเบิดบ่
ก็มีแล้ว ครบเบิดแล้ว
อืมเราบ่ค่อยเฮ็ดกินเราว่าได้มาแล้วก็เอาไปขายว่าซั่นซะ
แม่น
อืมพอได้เงินซื้อยาสูบ
แม่น
เนาะอืมเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินดอกเราว่าอยู่ผู้เดียวก็ได้แล้วก็หาก็ได้กินอิ่มค่ะมีคนเข้ามาเห็นนี่บ่จัก
แม่นน่ะ
<laughs> แต่กี้ก็ไปเร่ร่อนไปมาเนาะ
ก็เลาะนี่ล่ะเลาะ
อืมเลาะไปนำมื้อนี้ได้ก็ไปขายเนาะ
แม่น
อ่าอ่ะพี่น้องอยู่ตามประสาของเราหั้นแหละอืมเข้าไปพุ่นก็มาขายหยังก็ซื้อซอยเนาะ
แม่น
อ่าอืมอ่าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าถ้าให้ได้เงินครบแหละเพิ่นก็จั่งสิตัดสินใจซื้อให้อีกเนาะตอนนี้เงินก็หาก็ได้อยู่สี่หมื่นสี่ตอนนี้ก็ได้อ่าเจ้านี่ก็จื่อข้อยอยู่บ่
ก็จื้อคนอยู่แต่ว่าบ่ได้จื้อชื่อเขา
บ่จื่อชื่อ
แม่น
อ่าสาวบุญมาข้อยน่ะเด้อเออคันว่ามีข้อยเอาหยังมาให้เจ้าก็โอ้สาวบุญบุญไสเขาถามสาวบุญมาว่าซี้เด้อ
แม่นๆ
เอ่อคืออันที่มาหาเจ้าหนึ่งนี่สาวบุญบ้านนาคือข้อยนี่บัดสาวบุญมาหรือว่าเจ้าสิเอิ้นเอื้อยก็ได้เอื้อยบุญมาว่าซี้เด้อ
แม่นๆ
อืมบอกเพิ่นเอื้อยบุญว่าสิเอิ้นข้อยเอื้อยก็ได้เพราะว่าเจ้าเพิ่นจักปีเกาะเจ้า
ก็บ่รู้อะ
บ่รู้บ่จื่ออายุเนาะ
แม่น
อ่าเราบ่จื่ออายุบ่เฮ้อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมว่าอาบน้ำอาบในก็อาบน้ำอยู่หนองอันนั้นบ่
แม่น
อืมมันมีตลอดบ่น้ำหนองอันนั้นน่ะ
ก็ น้ำหนอง
เอออืมๆของแนวมันบ่มีน้ำเด้เนาะเราก็อาบน้ำหนองหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ยังดีได้ที่ว่าเบาแอนมาพ้อเรานี่เนาะอืมตอนเจ้าเห็นเบาแอนมาทีแรกเจ้าเจ้าบ่ได้ตกใจบ่ว่าเพิ่นมาหยังเจ้าบ่ว่าบ่
ก็บ่ได้รู้เลย
เออ เพิ่นมาถามเจ้าติอืม
ก็บ่รู้ว่าอยู่อยู่พุ่นนะอยู่ทางในงานใหญ่พุ่น
อ๋ออ๋อๆๆดีใจบ่มีคนเข้ามาหาสิ
อ่าดีใจอยู่
อืมเพราะว่าเราก็มีกินมีอยู่เนาะแต่กี้เราอดปากอยากแห้งเนาะอ่าตอนนี้ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเข้ามามีกินมีอยู่ก็ถือว่าพ้นพ้นอันอันความลำบากแล้วนะอ่าความกินความอยู่แต่กี้บ่อนสินอนก็บ่มีบ่แต่กี้ฮะ
แม่น แม่น
อือบัดนี้ละมีผ้าห่มผ้ารองมีโต๊ะมีเต็นท์บัดนี้เนาะกลางคืนได้กางเต็นท์นอนบ่
กางเต็นท์
อ๋อบัดแล้วบัดตื่นได้กู้เมี้ยน
แม่น
อืมแต่ว่าบ่ได้มีมุ้งเนาะอืมๆยุงหลายเดะช่วงสิยุงหลายซ้ำกลางคืนมาอืมอือๆเราว่าเลือกที่เลือกที่บ่อนนั่นพี่น้องเอ้ยได้ยินคือว่าอยากอยู่แบบอยู่ผู้เดียวแบบบ่อยากอยู่ใกล้คนบ่เจ้าว่าแบบอยากอยู่ห่างๆหมู่แบบนี้นะลักไล่บ่อยู่หลายคน
ก็อยากอยู่แบบเงียบๆนะ
โอ้อยากอยู่แบบเงียบๆเป็นอิสระ
แม่น
อืมอืมๆๆซี้แหละพี่น้องความมักความชอบบ่คือกันเนาะอยู่แบบเงียบๆบ่อยากวุ่นวายกับไผว่าซั้นซะ
แม่น
มีก็กินบ่มีก็อยู่เนาะ
แม่น
อืมๆมีก็กินบ่มีก็อย่าอยู่ตามประสาของเราหั้นแหละบ่สิ่งก็ได้
แม่นๆ
เอออะจั่งใดก็ดีใจนำจักหน่อยเงินพอก็ได้ที่ได้ทางเนาะว่าสิ่งเนาะ
โดยๆ
อ่าเดี๋ยวข้อยสิกลับก่อนบัดนี้เด้ออ่ามื้อหน้าพู้นแหละสิแวะมาใหม่อืมถ้าว่าข้อยมีข่าวดีหยังก็สิมาแจ้งให้เราให้เจ้าได้รู้นำเด้ออ่ามื้อนี้ก็มีงบมาสี่พันพี่น้องเอ้ยทางสะบุญก็ได้เนาะอ่าดีใจนำทางบ่สิ่งเลาอ่าอีกบ่โดนก็สิได้ที่ทางเป็นของตัวเองตอนนี้กำลังรวบงวรวมเงินกันอยู่ว่าเดี๋ยวข้อยขอตัวเด้อบัดนี้เด้ออ่าสำบายดีโดยสบายดีไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ
อยู่เรือนข้อยเอง
ออกไปก่อนบัดนี้โอ้ฟ้า
แม่น
ฝนสิตกมาได้เด้บัดนี้ได้
แต่ว่ายังยังมีแต่ว่ายังเจ้าเจ้าเจ้ารวมรวมแล้วมาอันแจ้งบิลข้อยแหน่เด้อว่าเท่าใด
อ่า อืมเอาแหน่ขวดน้ำนั่นล่ะ
จะมี Facebook บ่
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าสบุญก็ได้ถามความรู้สึกสึกทางบ่าวสิงห์เราพี่น้องเอ้ยอ่าเรายืนยันคำเก่าคำเดิมว่าสิเลือกอยู่พี่เราว่าเนาะอ่าเราสิเลือกอันอยู่ใกล้พี่เราว่าอ่ะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะสบุญก็สิขอตัวก่อนบัดนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปให้บ่ข้ามโฆษณาเนาะ อ่าขอบคุญขอบคุณไม่ว่าทั้งแม่ทั้ง อ่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ไว้วางใจสะบุญอ่าที่ให้เป็นสะพานบุญให้เนาะที่มาสมทบซื้อดินให้ทางบ่าวสิงห์ขอบคุญขอบคุณเด้อทั้งแม่ทั้งอ้ายเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี